ประชาชนเข้าใจประเด็นหาร 100 หรือหาร 500 หรือไม่ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพล เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง ประชาชนเข้าใจประเด็นหาร 100 หรือหาร 500 หรือไม่ ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 11-13 กรกฎาคม 2565 จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษา อาชีพ และรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,312 หน่วย จากการสำรวจเมื่อถามถึงความเข้าใจของประชาชนเกี่ยวกับร่างกฎหมายการเลือกตั้งสสในประเด็นสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหาร 100 หรือหาร 500 พบว่าร้อยละ 62.35 ไม่เข้าใจเลย รองลงมาร้อยละ 21.11 ไม่ค่อยเข้าใจ ร้อยละ 11.74 ค่อนข้างเข้าใจ และร้อยละ 4.80 เข้าใจมาก เมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนที่ระบุว่าเข้าใจมาก และค่อนข้างเข้าใจจำนวน 217 หน่วย ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับมติที่ประชุมรัฐสภาในการใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหาร 500 พบว่าร้อยละ 36.41 ไม่เห็นด้วยเลย รองลงมาร้อยละ 30.41 ค่อนข้างเห็นด้วยร้อยละ 16.59 เห็นด้วยมาก และร้อยละ 16.59 ไม่ค่อยเห็นด้วย และเมื่อถามประชาชนที่ระบุว่าเข้าใจมากและค่อนข้างเข้าใจ ถึงเหตุผลสำคัญที่ทำให้ที่ประชุมรัฐสภาลงมติในการใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหาร 500 พบว่าร้อยละ 28.11 ระบุว่าต้องการให้ทุกคะแนนที่ประชาชนไปใช้สิทธิ์มีความหมาย รองลงมาร้อยละ 23.96 ระบุว่าพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันต้องการคงอยู่ต่อไปหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าร้อยละ 20.28 ระบุว่าต้องการให้โอกาสพรรคเล็กได้มีสสในสภาร้อยละ 17.97 ระบุว่าต้องการป้องกันไม่ให้มีพรรคการเมืองใดชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ และร้อยละ 9.68 ระบุว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกับการโหวตสนับสนุนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังจะเกิดขึ้นท้ายที่สุดเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนต่อการมีสสแบบแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่อพบว่าร้อยละ 58.39 ระบุว่าควรมีทั้งสสแบบแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่อ รองลงมาร้อยละ 33.38 ระบุว่าควรมีแต่สสแบบแบ่งเขตและร้อยละ 8.23 ระบุว่าควรมีแต่สสแบบบัญชีรายชื่อ จากผลโพลนี้อาจกล่าวได้ว่าประชาชนส่วนมากยังไม่เข้าใจต่อร่างกฎหมายการเลือกตั้งสส ในการใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อแบบหาร 100 หรือหาร 500 แต่ก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่เข้าใจและเห็นด้วยกับมติรัฐสภาในการใช้สูตรคำนวณแบบหาร 500 เพราะมองว่าจะทำให้ทุกคะแนนของประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์มีความหมายและป้องกันไม่ให้พรรคใดชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์นอกจากนี้ยังอยากให้มีทั้งสสแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ ดูเหมือนว่าร่างกฎหมายการเลือกตั้งสสในการใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อ แบบ 100 หรือหาร 500 นั้น ยังมีประชาชนส่วนมากที่ไม่เข้าใจในหลักการคำนวณ หากรัฐสภาจะใช้สูตรในการคำนวณ สส.บัญชีรายชื่อดังกล่าว สิ่งที่ต้องคำนึงถึงจากนี้คงต้องเป็นการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนมากขึ้น รวมถึงแสดงให้เห็นว่าวิธีการดังกล่าวนั้นมีความโปร่งใส การใช้สิทธิของประชาชนมีความหมาย และไม่ได้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สามารถติดตามผลการสำรวจของนิด้าโพลซึ่งจะเผยแพร่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ของนิด้าโพล